สวัสดีครับเพื่อนๆครับเพื่อนช่างวิทย์เลิงนกทานะครับ วันนี้ก็นี่เลย อันนี้มันเครื่องอาร์คนะนี่เครื่องไออาร์คเครื่องออกเครื่องอาร์คเครื่องออก ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นี่มีนวมด้วยมีรูปนวมนะ super inverter อะไรนี่ หน้าตาแบบนี้นะ เป็น ARC 200 ARC 200ว่าเถอะ อันลูกค้าบอกว่า เอาไปใช้กับแหล่งพลังงานที่คิดว่ามันน่าจะเกินนะครับ เครื่องปั่นไฟ รถไถนาเดินตามแล้วก็เอาไอ้ <laughs> หม้อปั่นไฟใส่ ทีนี้มันเป็นไฟตกๆหน่อยก็เลยเร่งไฟใส่แล้วทีนี้มันก็ดังแตกปุ๊อยู่ข้างใน ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นที่สีแตกพรศักดิ์นะครับนะ สีแตกพรศักดิ์บอเดี๋ยวมาดูกันนะครับนะ ว่ามันจะสีแตกไหมนี่นะเพราะว่ามันแตกโป๊ะเพราะว่าในสิ่งที่มันแตกโป๊ะได้ก็คงจะเป็นสีนั่นแหละถ้าอย่างอื่นก็คงไม่แตกโป๊ะนะอย่างอื่นก็คงจะแตกปิ๊ ด้วยความเป็นจริงนะครับนะ สีแตกพรศักดิ์ เพราะผมลืมเล่าให้เพื่อนฟังนะ บางท่านอยู่ภาคอื่นไม่เข้าใจพรศักดิ์ พรศักดิ์เขาเป็นเจ้าของผลงานเพลงอะไรนะ คือเก่า ไอ้ยังหักน้องคือเก่าพยางค์แรกนะคือเก่าเนี่ยเอาตรงนั้นน่ะคือสัญลักษณ์ของพรศักดิ์ แต่คนอีสานบ้านผมเนี่ยจะบอกว่าคือเก่าแบบนั้นในการเลย ก็จะบอกว่าพรศักดิ์ <laughs> เป็นไงมือแรงไปใส่เพื่อนไปวงเหล่าวะเฮ้ยพรศักดิ์ได้การเลยคือเก่า โอ้ นี่ไง โอ้สีแตกเลย มันอาจจะเหลือซีตัวหนึ่งนะครับแล้วก็แตกตัวนี้ดังโพไม่รู้ทำงานได้หรือเปล่านะนี่นะ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กดูเลย สุดยอดจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆโอ้ ฝุ่นก็เพียบเลยนะนี่นะ แต่ว่ามันยังเสียบปลั๊กได้อยู่มั้งเนี่ยเพราะว่าผมยังไม่ได้เสียบปลั๊กนะเพราะว่าการเสียบปลั๊กเขาบอกว่ามันระเบิดแล้วเนี่ย ส่วนมากแล้วผมก็ยังจะไม่เสียบปลั๊ก มาดูก่อนแต่ว่าซีตัวนี้ยังดีอยู่นะมันแตกไปตัวหนึ่ง เดี๋ยวลองดูนะครับเสียบปลั๊กได้ไหมนะครับ รุ่น ARC 200 อะไร ARC 200 อะไรเนี่ยดูปลั๊กนะครับโอ้โหสุดยอดเลย ถามว่าอันตรายไหมอันตรายนะครับตอนนี้ อันตรายมากเลยโอ้แตกหมดเลยพี่น้องเอ้ย จริงๆก็เปลี่ยนใหม่ซะนะครับมันจะได้ไม่อันตรายนะครับนะ สำหรับคุณเพื่อนช่างนะครับ <laughs> นี่จะไปออกเวย จะไปออกไปเสี่ยม ติดว่า อากาศร้อนหนูบ้านะครับวันนี้ ร้อนจริงๆร้อนแต่เช้าเลยนะครับช่วงเช้างานช่วงนี้ผมไม่หนักแน่นวันนี้นะไม่แน่นหนา เพราะมันเพิ่งกี่โมงเนี่ย2 โมงกว่า8 โมง8 โมงห่วยกำยากับป้า เสียบได้แล้ว โอ้ยเข้าอยู่ไฟนะครับงานได้อยู่ ปรับได้211อะไรเงี้ย211อะไรอย่างเงี้ย นะครับมันแตกไปตัวหนึ่งนะครับในลักษณะของการแตกไปตัวหนึ่งแบบนี้มันก็อาจจะทำให้ความแรงของเครื่องมันตกลงไปบ้างนะเพราะว่าไฟขาเข้ามันไม่เรียบมันไม่ดีมันไม่แน่นหนาถาวร ได้โอ้มีไฟออกด้วย นะครับนะ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็คงจะต้องเป็นการเปลี่ยนซี ก็น่าจะจบสิ้นกระบวนความนะครับซีตัวนี้ นะครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละนะครับแล้วก็เป่าฝุ่นทำความสะอาด อันนี้เล่าให้เพื่อนฟังนะครับในกรณีที่เครื่องแตกดังโป๊ะ ก็นี่แหละนะครับซีก็แตกได้นะครับอย่างอื่นไม่ค่อยมีเสียงดังโพละนี่มัน ก็แตกได้นี่แหละ เดี๋ยวทีนี้ก็แกะออกมาไม่รู้ค่าไมโครเท่าไหร่470นะ470ไมโคร400โวลต์นะ เดี๋ยวถอดซีออกมาแล้วค่อยเป่าฝุ่นก็ได้ครับ470ไมโครฟารัดนะตัวนี้นะ มันมี2ตัวมันต่อขนานกันนะครับแตกไปตัวหนึ่ง นี่แหละนะครับเพื่อนเวลาใช้ในที่ที่มีไฟเกินนะครับกระแสไฟเกินในซีฟิลเตอร์พวกนี้มันจะแตกนะครับ เขาจะใส่มาบางรุ่นก็ตัวเดียวนะ ตัวเดียวบางรุ่นก็2ตัวแต่บางรุ่นใส่ถึง4ตัวเลยก็มีนะครับ ผมก็เห็นอยู่โอ้ ยอดเลยเนี่ย เป็นอย่างนั้นแหละนะเพื่อนนะเดี๋ยวดู โอ้ <laughs> แตกเลยนะ โอ้เวลาสั่นดูมันเป็นกรกเกรกกรกเลย เสียดายที่เพื่อนๆไม่ได้สัมผัสกับผม นะครับ <laughs> นี่ก็คือ 470 ไมโครฟารัด 400 โวลต์ มาใส่ค่าเดิมมันนี่แหละมีอยู่นะครับ พอดีซื้อสำรองไว้ไม่ได้ซ่อมพวกนี้อยู่เรื่อยๆอยู่นะครับ ไม่บ่อยนักนะครับแต่ว่ามันจะเป็น ประมาณสัก เดือนละตัว2ตัวอะไรเงี้ยนะ ลักษณะของซีแตกมาแบบนี้แหละนะครับเพราะว่าผู้รับเหมาเนี่ยผู้ไปทำงานเนี่ยไปทำงานในที่ที่ยังไฟฟ้าเข้าไม่ถึง อย่างเช่นก่อสร้างก็ไปก่อสร้างบ้านใหม่ยังไม่ได้ขอไฟเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องปั่นไฟหรือไปทำงานแบบภาคสนามนะไปออกไปเชื่อมเหล็กที่อ่างเก็บน้ำห้วยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ก็จำเป็นต้องใช้เครื่องปั่นไฟทีนี้ก็ปั่นเกิน <laughs> ก็แตก อย่างนั้นแหละจริงๆออกเชื่อมได้นะครับเนี่ยแต่กำลังมันจะลดหน่อย ฝุ่นพวกนี้ก็เยอะนะครับ ฝุ่นเยอะจริงๆ คือฝุ่นพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันหน้าแล้งไม่เป็นไรนะแต่ถ้าหน้าฝนมันจะเกิดปัญหานะครับ เพราะว่าความชื้นในอากาศมันจะมี เพราะความชื้นในอากาศมันจะนำพาไปสู่แห่งการฝุ่นพวกนี้มันจะนำกระแสไฟ นะครับ ห่วยผู้ใดมาบอกโทรศัพท์อยู่หน้าร้านไป สงสัยคลื่นมันอยู่ตรงนี้ครับ <laughs> เพราะโทรศัพท์อยู่นี่ พอดีเสียงมันเข้าหน่อยหนึ่งนะครับนี่เราเพื่อนฟังเพื่อนก็ต้องดูหน่อยนะครับว่าฝุ่นมันเยอะหน่อยก็ปัดๆหน่อยนะครับเพื่อความคงทนนะลูกค้าจะได้ ใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็พวกน็อตพวกนี้ก็ดูหน่อยมันแน่นมันอะไรไหมแต่ในส่วนของเครื่องนี้ก็แน่นดีนะครับก็คงจะต้องเป่าฝุ่นปูด มันก็จบนะมันมีแค่นี้จริงๆเลยเนี่ยซีแตกนี่แหละ <laughs> ยังคืนดีอยู่ แล้วทีนี้มันไซส์ใหญ่มันก็ลงไปที่จุดเดิมไม่ได้ก็เลยได้ขยับนิดนึงเจาะรูนะ เจาะรูขยับ แต่ก่อนนี้มันด้านนี้มัน ตัวที่มันแตกอยู่นี่ใช่ไหมนะครับ ก็ถอดออก แล้วก็เอา ตัวที่ไม่แตกนี่ก็สลับที่กันมาหน่อยนึง แต่ทีนี้ตัวนี้ก็เอามาเจาะรูเพราะมันเจาะตัวนี้มันเจาะยากนะเจาะรูตรงนี้มันจะได้เบียดมันจะเบียดตรงนี้ด้วยนะครับก็เลยเอาเจาะตรงนี้ดีกว่ามันจะได้เจาะง่ายนะ เจาะแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วทีนี้มันเบียด C ตัวนี้ก็เอาต่อขาสักหน่อย นะครับติดกาวสักหน่อย แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ น่าจะโอเคแล้วล่ะถ้ากลัวว่ามันจะติดไม่ค่อยแน่นก็เอากาวยางอะไรมาเคลือบๆตรงนี้หน่อยหนึ่งก็โอเคแล้ว ก็ใช้งานได้นะครับแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะต่อขาได้ ขยับได้ นะครับ สักเล็กน้อยนะครับตัวนี้ ซีตัวนี้มันเป็นไซส์แบบ เล็กกว่ากันเนี่ย นะครับแต่ค่าไมโครเท่ากันนะ470ไมโคร400โวลต์เท่ากันเลยนะครับ เห็นไหม โอ้นะครับ สามารถทำได้นะครับซีมันมีหลายไซส์บางตัวนะตัวเล็กขนาดนี้ก็มีนะ แต่ขนาดนี้แหละแต่ว่าความสูงอยู่ประมาณนี้ ก็มีนะครับสีมันมีหลายไซส์หลายขนาดจริงๆเลย หลายบริษัทผลิตมา โอ้สุดยอดจริงๆเลยนะครับนะ ก็ต่างกันพอสมควรอยู่นะ เห็นไหมครับ เนี่ย นะครับ มันเป็นแบบนั้นในงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็สามารถที่จะขยับได้ ตัวนี้ไม่มีผลหรอกนะครับต่อขาแค่นิดเดียวเอง ลวดแข็งหน่อยนะครับต่อ ก็คงจะแจ๋วแล้วล่ะ นะครับก็พอเป็นแนวทางนะครับฝุ่นปรับ เป่าไม่ค่อยออกเลยฝุ่นเนี่ย มันเป็นเหนียวเหนียวนะผมก็คงจะต้องใช้แปรงเล็กๆเนี่ย ช่วยปัดหน่อยนะครับ ก็เป็นแบบนั้นนะฮะ การป้องกันการลัดวงจร ที่ผมเห็นอยู่ด้านนี้ จริงๆแล้วด้านนี้ไม่มีอะไรตัวไหนที่มันจะต้อง มาสัมผัสกับโครงแล้วมันเกิดอันตรายขึ้น เท่าที่ดูนะ การสัมผัสใกล้ชิดเนี่ย <laughs> มันจริงๆแล้วมันน่าจะเป็นด้านนี้นะ ด้านนี้มันมีเนี่ย ซึ่งตัวนี้มันเป็นขั้ว เนาะ นะครับมันต้องหาวิธีป้องกันตัวนี้ จะดีกว่านะครับ ผมคิดว่านะเพราะว่าบางทีโครงเหล็กนะครับ เคสที่เป็นเหล็กนะครับมาอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันเสียรูปทรงเนี่ยนี่เห็นไหม มันจะประมาณนี้ถ้ามันเสียรูปทรงแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะมาช็อตกับตัวนี้ พอไปวางเครื่อง ที่โครงเหล็กมันก็อาจจะช็อตได้ ฉะนั้นแล้วด้านนี้ต้องป้องกันเป็นอย่างมาก นะครับ ถ้าเกิดว่ามีแบบนี้ทั้งสองแผ่นนี่มันจะเยี่ยมมากเลยนี่นะ กันสองข้างเลยโอเคนะครับนี่ก็ป้องกันด้านนี้ จบแล้วนะครับนะเปลี่ยน C เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักมวย ครับเสร็จแล้ว ปลั๊กก็เปลี่ยนแล้วนะครับ ปลั๊กไฟก็ได้มันแตกวันนั้นแล้วก็อันตรายหน่อยนึง ยังไงก็พวกปลั๊กพวกอะไรก็เพื่อนช่างเราก็ ดูแลด้วยนะครับมันอันตรายเดี๋ยวผมก็คงจะต้องเอาไปออกต๊อดๆแต๊ดๆดูนะครับ ก็พี่เพียวเขาให้สาย ออกสายเชื่อมมานะครับก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่ได้ลองชาร์จไอ้ออกงานใช้งานจริงหรอกพี่ ก็แค่ เอามาลองเครื่องต๊อดๆแต๊ดๆเล่น <laughs> สายเชื่อมก็ได้ โอเคนะครับ ตรงนี้เจ้าของเครื่องก็คงจะรักมากเลยครับ หาเงินได้หลายแสนแล้วมั้งตัวนี้รับเหมางานเนี่ยก็ได้ เป็นคู่ชีวิตนะเนี่ยคู่การคู่งานนะเนี่ย ใช่ธรรมดานะครับเครื่องไม้เครื่องมือหากินเนี่ยนะ ยอดนะครับ อาช่างวิทย์เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องสวัสดีครับ